สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการคิดได้ ก็รวยได้นะคะกับคุณบุญชัยเกียรติธนาวิทย์นะคะจากบลจ.ธนชาตและ
ครับ
Fern Siratthaya อิศรภักดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้หลายคนนะคะก็อยากจะมีตัวเลขในใจนะคะว่าอยากจะมีเงินก้อนหนึ่ง
ฮะ ครับ
เดิมทีเนี่ยหลายคนบอกว่าอยากมีเงินหนึ่งล้านบาทแต่ว่ายุคข้าวยากหมากแพงแบบนี้เชื่อว่าเงินล้านอาจจะไม่เพียงพออีกต่อไป
ครับ ครับ
วันนี้ก็เลยลองตั้งตัวเลขมาค่ะให้คุณบุญชัยลองไขข้อข้องใจว่าถ้าเราอยากมีสิบล้านเนี่ยนะคะแล้วก็เราอยากจะเริ่มต้นลงทุนแค่เดือนละ ห้าพัน บาทจริงๆแล้วทำได้หรือเปล่าแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นถามคุณบุญชัยก่อนว่าหลายคนตั้งคำถามเฟิร์นเองก็อยากรู้นะคะว่าสิบล้านบาทเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
มันจะใช้ได้มากน้อยแค่ไหนกันในวัยหลังเกษียณนะคะ
อ๋อสิบสิบล้านนี่ประมาณเอ่อเดี๋ยวนะครับสิบกว่าปีก็หมดแล้วครับ
หลังเกษียณเหรอคะ
ครับ
โอ้โห
ถ้าถ้าเราใช้สมมุติว่าเราใช้เดือนละห้าหมื่นใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ก็สิบหกปี
สิบหกปีก็มีอายุถึงอยู่ถึงเจ็ดสิบหกปี
ครับ เอ่อเจ็ดสิบหกปีใช่ครับใช่ครับหมดแล้วครับหมดแล้ว
โดยประมาณก็หมดแล้วอืมแต่ถ้าใช้น้อยกว่านั้นก็อาจจะอยู่ได้นานหน่อย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เดือนละเดือนละเดือนละกี่บาท
อืม เท่าไหร่อือ
นะครับ ถ้าถ้าเราใช้เยอะกว่ากว่าห้าหมื่นก็อาจจะลดลงมานิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูผู้ผู้ลงทุนก็ต้องดูว่าเอ่อเงินที่เรามีนั้นสิบล้านเนี่ยเราใช้ขนาดไหน
อืม
ตอนนี้เรานี่ยังไม่ได้บวกเงินเฟ้อ
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมฮะถ้าข้าวข้าวของที่เราต้องกินต้องใช้ในแต่ละเดือนเนี่ย
แพงขึ้น
ปีในแต่ละปีมันแพงขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้เราต้องถ้าจะใช้สิบหกปีเหมือนเดิมอาจจะเหลือแค่เดือนละสี่หมื่น
โอ้หายไปหมื่นนึงเลยเหรอคะ
เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วมันก็คือว่าเราคิดว่าของที่เรากินอยู่แล้วก็เหมือนเราเหมือนเดิมแต่ราคาแพงขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยด้วยคุณภาพเดิมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็มันก็น้อยลง
เขาเรียกว่ากำลังซื้อของเรานะคะอำนาจซื้อ
ครับ ลดลดน้อยถอยลงใช่ครับ
ลดลงไป
จริงๆจริงๆเรื่องเรื่องเงินเฟ้อนี่มันมองได้อีกมุมหนึ่งก็คือว่าถ้าถ้าเราถ้าเรามีเงินเท่าเดิม
ค่ะ อือฮึ
นะฮะก็คุณภาพเราก็แย่ลงเพราะว่าของที่เราต้องใช้เนี่ยมันราคาแพงขึ้น
ใช่ค่ะ อืม
ถ้าเราต้องการที่จะรักษาคุณภาพเดิมก็ต้องจ่ายมากขึ้น
อ่า
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ logic คิดง่ายๆแบบนี้ดังนั้นสิบล้านจริงๆไม่ได้เยอะเลยนะคะถ้าเทียบแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าใช้ชีวิตอยู่หลังเกษียณได้ถ้าใช้เดือนละ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ห้าหมื่น ยังไม่หักเงินเฟ้อนะคะ
ครับ
สิบหกปีเท่านั้นเองแต่ถ้าหักเงินเฟ้อไปก็อาจจะเหลือแค่
ครับ
สี่หมื่น บาทด้วย
ถูกต้องครับ
ดังนั้นสิบล้านไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าแล้วจะทำอย่างไรให้มีสิบล้านบาท
ครับ ไม่ไกลเกินฝัน
ไม่ไกลเกินฝันแน่นอนหลักพัน ห้าพัน บาทก็มีสิบล้านได้สักครู่เดียวค่ะ
ครับ
สิบ ล้านไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะคะ เริ่มต้นลงทุนด้วยเงินหลักพันก็ได้เช่นเดียวกัน เราคุยกันไปแล้วว่า สิบ ล้านมีค่าแค่ไหนในวัยหลังเกษียณใช้ได้แค่ สิบหก ปีเท่านั้นเองนะคะ แต่ยังไงก็ดีกว่าไม่มีคำถามก็คือ
ครับ
สิบ ล้านจะมีได้อย่างไรคะคุณบุญชัยคะ
<laughs> ก็ก็ต้องหลักๆโดยกว้างๆนะอันนี้ใช้เงินเท่าไหร่นะห้าพัน
ห้าพัน บาท <laughs> ต่อเดือนนะคะ
อ่า ครับสมมุติว่าสมมุติว่าเราเราออมเดือนละเดือนละห้าพันนะฮะคิดเร็วๆนะครับ
ค่ะ
แล้วเอ่อสิ่งที่เราออมได้ผลตอบแทนสมมติศูนย์ก่อนนะคือมีเฉพาะเงินต้น
อืม คือไม่มีผลตอบแทนเลย
ก็ห้าพันเอ่อปีหนึ่งก็หกหมื่น
ค่ะ
สิบปีก็หกแสน
หกแสน
ร้อยปีก็หกล้าน
ยังไม่ถึงเลยนะคะ
ก็ยังไม่ได้สิบล้านเลยนะครับ
ถ้าจะออมแบบเก็บฝังตุ่ม
อันนี้สมมติอันนี้อันนี้อันนี้ผลคืออันนี้คือผลตอบแทนศูนย์ใช่ไหมครับอันนี้เราเรามีตัวเลขว่าถ้าสมมุติว่าเอ่อผลตอบแทนมันสัก
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
อือหือ
นะอันนี้ต้องคิดว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นี้อะไรนะครับแต่ว่าสมมุติว่าโดยคร่าวๆเนี่ยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับแล้วเดือนละ
ค่ะ
ห้าพัน เนี่ยก็ สามสิบ ปีก็ได้แล้ว
เท่าไหร่คะ
เอ่อสิบเอ็ดล้านสามแสนกว่าบาท
อ๋อ เพราะฉะนั้นเดือน
เดือนละห้าพัน
ละ ห้าพัน บาทอายุการลงทุนสามสิบปี
ครับ สามสิบปี ผลตอบแทนในแต่ละก้อนต้องเฉลี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทุกเดือน
ครับครับ
สิบเอ็ด ล้านบาท
ฮะสมมุติเราเราคิดเร็วๆหารครึ่ง
ค่ะ
return สัก ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อ่าฮะ
ก็อาจจะต้องใช้เวลาสัก หกสิบ ปีโดยโดยประมาณ
อืม ก็คือออมตั้งแต่เกิดมาเลย
ครับ
พอเกษียณปุ๊บมีเงินสิบ
ออมเลย
ล้าน
<laughs> ฮะก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วจะจะถึงเร็วถึงช้านี่นะครับถ้าเราถ้าเราถ้าเรา fix จำนวนว่าเราจะออมแค่เดือนละ ห้าพัน
ค่ะ
นะครับก็ต้องไปว่ากันที่ผลตอบแทนละ
อืม กับจำนวนปี
นะฮะ ใช่ครับ
อืม
ก็คือถ้าถ้าถ้าผลตอบแทนที่เราไปลงทุนมันน้อยเราก็ต้องใช้เวลายาวขึ้น
ค่ะ
ถ้าผลตอบแทนที่ไปลงทุนมันยะมันมันเยอะเวลาก็จะสั้นลงนิดนึงอย่างอย่างอย่างอันนี้คือว่าถ้าสามสิบปีถ้าเราได้ถ้าเราได้
ใช่ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อือหือ
มันก็ถึงได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็มันก็มี keyword อยู่สองอันก็คือลงทุนอะไรแล้วก็ลงทุนยาวขนาดไหน
ค่ะ นานแค่ไหนเพราะจริงๆแล้วเรื่องของเงินเนี่ยมีอยู่สามตัวเท่านั้นเองเงินต้น
ครับ ฮะ ครับ
ผลตอบแทน แล้วก็ระยะเวลา
ถูกต้องครับถูกต้อง
นะคะเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราจะเริ่มต้นที่เท่าไหร่พอดีเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
fix ว่า ห้าพัน บาท
ฮะ
ซึ่งก็มี สิบ ล้านได้นะคะเพราะว่าถ้าเราหาผลตอบแทนได้
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะแล้วก็ลงทุน
ครับ
สามสิบ ปีต่อเนื่องคำถามก็เลยมาอยู่ที่ผลตอบแทนเนี่ยแหละค่ะว่า
ฮะ ครับมีอีกนิดนึงนะฮะคุณเฟิร์น
แล้วสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ค่ะ
ถ้าถ้า return ที่หาได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะโห
ต่อปีนะเราก็ใช้เอ่อตอนนี้ไม่ต้อง ห้าพัน แล้วถ้าสมมติจะเอา สิบ ล้านต้องต้อง สองหมื่นห้าพัน แต่ สิบ ปีก็ได้แหละ
อ๋อ
อย่างอย่างที่เรียนคือมันมี keyword สามตัวคือไอ้จำนวนเงินที่เราไปลงถูกไหมฮะถ้า
ค่ะ
fix ห้า
เงินต้นสองหมื่นห้า
ใช่ครับอันนี้ สิบ ปีก็ได้แต่ต้อง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ
ซึ่งยากมาก
ก็ก็เอาเรื่องครับ
ค่ะยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่ใช่ง่ายเลยนะคะในการลงทุน
ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเรากลับมา basic ของเราว่า
ฮะฮะ
โอเค ห้าพัน บาท อยากได้ สิบ ล้านบาทภายใน สามสิบ ปี ต้องได้ return สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ครับครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หามาได้ยังไงคะคุณบุญชัย
เอ่อเรามาดูตัวเลขกันนะครับ
ค่ะ
เอ่อ เงินเงินเงินฝากธนาคารเฉลี่ยของสามธนาคารย้อนหลังสิบปีเฉลี่ยประมาณ
ค่ะ
หนึ่งจุดเจ็ดหก
เปอร์เซ็นต์ต่อปี หนึ่งจุดเจ็ดหกค่ะ
ครับ ครับอันนี้เฉลี่ยตั้งแต่ปีสี่แปดถึงปัจจุบันนะครับถึงเมษาห้าแปด
อือหือ
นะฮะก็ก็ หนึ่งจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์
น้อยมาก
ครับ
ไม่ถึงเงินเฟ้อเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ตลาดหุ้นไทยนะครับ สิบเอ็ดจุดแปด
อ๋อ
อันนี้เจอแล้วเจอแล้วก็คือว่า
นี่นี่คือคำตอบ
ใช่ครับก็คือว่าจริงๆแล้วตลาดหุ้นไทยมันมีทั้งทั้งทั้งปีที่ดีแล้วก็ปีที่แย่ถูกไหมครับแต่เฉลี่ยตั้งแต่ปีสี่แปดจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็
ค่ะ
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เศษๆนะฮะก็ก็อันนี้ก็คือก็จะเป็นคำตอบอันหนึ่งที่ที่น่าสนใจ
อือหือ ค่ะ
นะครับใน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 อันนี้ก็มีอีกอันหนึ่งก็เป็นอสังหาริมทรัพย์ นะครับเป็นเป็นเป็น
อืม
property กับ construction
ค่ะ
อันนี้ก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือหือ
นะครับอันนี้ก็เป็น sector ละนะครับก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วมันมีสินทรัพย์หลายๆตัว ที่ที่สามารถให้ผลตอบแทนที่ สูงได้
ค่ะ
นะครับในระยะเวลาซึ่งยาว
อือหือ
แต่ว่าในช่วงเวลานั้นมันก็มีทั้งดีแล้วก็เลว
ใช่ค่ะ
แต่โดยรวมๆมาเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในอัตราที่น่าสนใจ
อืมแต่อย่างน้อยก็คือต้องลงทุนในทุกช่วงเวลานั้นเพื่อจะได้เก็บเกี่ยวผลตอบแทนที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ ถ้าในช่วงทั้งดีแล้วก็เลวนั้น
รวมถึงต้นทุน ที่ต่ำด้วยในบางจังหวะนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับครับ
ทีนี้เรามาพูดถึงกองทุนรวมกันบ้างดีกว่าเพราะว่าหลายคนบอกว่าพอบอกไปลงทุนในตลาดหุ้น
ครับ ครับ
ไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ไม่มีเวลาไม่มีความรู้ไม่เข้าใจ
ครับ
กลับไปก็อาจจะไปเป็นแมงเม่าก็ได้นะคะ
ครับ
หรือว่าอาจจะบาดเจ็บจากการเลือกที่ดินที่ผิด ผิดทำเลผิดราคาก็ได้เหมือนกัน
ครับ
กองทุนรวมเป็นหนึ่งเครื่องมือที่สามารถมีมืออาชีพนะคะบริหารจัดการให้ใช้เวลาทั้งหมดของการทำงานเลือกสินทรัพย์ที่ลงทุนให้
ครับ ครับ อ่าฮะ
ซึ่งเฟิร์นก็ไปแอบดูข้อมูลมาของบลจ.ธนชาตเองนะคะ
ครับ
มีกองทุนรวมกว่า สิบ กองทุนด้วยกันที่ย้อนหลัง
ครับ
สิบ ปีให้ผลตอบแทนเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ครับ
คุณวิชัยเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าแต่ละกองทุนมีอะไรบ้างแล้วก็ผลการดำเนินงานรวมถึงนโยบายเป็นยังไง
ครับ คือจริงๆแล้วมันเอ่อเท่าที่ track ตอนนี้คือมีประมาณสิบสามกองทุน
ค่ะ
ที่ผลตอบแทนเกิน สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเอ่อบางกองทุนก็มีมีอายุยาวกว่าสิบปีนะครับเป็นยี่สิบปีเลย
อือหือ ค่ะ อือหือ
นะครับแต่ว่าที่เราเห็นได้ในสิบสามกองทุนเนี่ยนะครับก็คือว่า เอ่อใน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 การลงทุนในกองทุนจะต้องมีหุ้นเป็นองค์ประกอบ
อืม
นะครับบางกองทุน
ต้องเป็นน้ำหนักหลักด้วยไหมคะ
ฮะบางบางกองทุนเนี่ยเป็นกองทุนหุ้นเลย
อือหือ
บางกองทุนเป็นกองทุนผสม
ที่หุ้นมีเยอะกว่า
ซึ่งมี อ่าที่ที่มีหุ้นกับตราสารหนี้แต่หุ้นจะมีน้ำหนักที่ดีกว่า
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นจะจะเห็นว่าในสิบสามกองทุนของบลจ.ธนชาตนี่นะครับในสิบปีที่ผ่านมา ทำ return ได้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ หมด
อือหือ
นะครับบางกองทุนก็ได้ถึง สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
ค่ะ ชนะตลาดด้วย
ชนะตลาดด้วยนะครับเพราะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะบ่งบอกว่าการที่เราให้ Fund Manager ไปบริหารจัดการ
ค่ะ
นะแล้วเขามีเวลาเนี่ยนะฮะ
อือหือ
ถ้าเขาทำได้ดีกว่าตลาดก็ถ้าเกิดเราเรียกว่าเราเราได้อีกเด้งหนึ่ง
อืม
ก็คือว่าตลาดนี่มันดีอยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่งแล้วเราก็
ค่ะ
ใช้ผู้ลงทุนเนี่ยในการที่หา value ของหุ้น
อือฮึ
ช่วยเสริมให้ให้เราได้ราคาที่ดีขึ้น
อืม
เพราะหุ้นในตลาดไม่ได้แย่ทุกตัวหรือว่าดีหรือว่าดีหรือว่าดีทุกตัวถูกไหมครับแล้วก็มีดีดีมากดีน้อย
ค่ะ สลับกันไป
ครับมันจะเห็นว่าในใน สิบสาม กองทุนเนี่ยก็จะเป็นกองหุ้นนะฮะมีทั้งกอง Big Cap แอล ที เอฟ ด้วย
อืม
มี อาร์ เอ็ม เอฟ ด้วยนะครับแล้วมีกองทุนผสม อาร์ เอ็ม เอฟ ด้วยพวกนี้ก็ Return สิบ ปีที่ผ่านมาก็ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้น
ค่ะ
ครับ
แล้วนับจากนี้ไป
ครับ
โอกาสของผลตอบแทนที่เห็น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในอดีตที่ผ่านมาแม้มันจะไม่การันตีอนาคตแต่ในฐานะที่คุณบุญชัยอยู่ในอุตสาหกรรมการเงินแล้วก็กองทุนรวม
ครับ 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 ครับ
ประเมินยังไงบ้างคะสำหรับผลตอบแทนที่เราจะได้เห็นในอนาคต
ก็ถ้าถ้ามองเอ่อการอยู่ในตราสารหนี้หรือดอกเบี้ยก็คงจะได้ไม่สูงอยู่แล้ว อันนี้ยังไงก็มองไปข้างหน้าก็คงอยู่ในระดับประมาณนี้นะครับต่ำๆนะครับสินทรัพย์ที่เป็นหุ้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจนะครับบริษัทต่างๆเนี่ยจะโตเร็วโตช้าเศรษฐกิจของประเทศ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับหรือว่าเศรษฐกิจโลกมันจะช่วยส่งด้วย
อืม
นะฮะมองไปข้างหน้าเนี่ยโลกหรือว่าประเทศไทยมันก็อยู่ในจุดที่แย่มาหลายๆปีแล้ว
ค่ะ
นะครับก็เรียกว่าตกท้องช้างมานานพอสมควร
อืม เป็นตัว L หรือเปล่าคะ L shape
ครับตอนนี้จากจากวันนี้เนี่ยดูจากมาตรการต่างๆดูจากเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่กำลังจะปรับตัวสูงขึ้นดูจากเทรนด์เทรนด์ดอกเบี้ยซึ่งตอนนี้มันก็ต่ำมากแล้วก็มีแนวโน้มจะขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ก็น่าจะเข้าสู่โหมดของเศรษฐกิจขยายตัว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในในระยะถัดจากนี้จริงๆแล้วการลงทุนในตลาดหุ้นก็ยังคงมีความน่าสนใจอยู่
ค่ะ
ครับ
ให้กำลังใจหน่อยสิคะสำหรับใครที่อยากมี สิบ ล้านบาท
การลงทุนการการตั้งเป้าที่เราจะมีเงินออมเยอะๆนะครับผู้ลงทุนต้องมีต้องมีความมั่นคือเรียกว่ามั่นคง
อือฮึ
นะครับมีภาษาอังกฤษเรียกว่า discipline คืออะไร
อืมวินัย
วินัยคือจะออมต้องออมตลอด
ค่ะ
ไม่ต้องสนใจว่าเงินลงทุนจะเกิดอะไรขึ้น
อือฮึ
ถ้าเราถ้าเรามั่นใจว่าที่เราศึกษามาแล้วว่าในระยะยาวมันดีกว่าแน่
ค่ะ
นะไม่ว่าตลาดหุ้นจะดีจะเลวก็ลงทุนไป
อืม
นะครับจะทำให้เราผ่านจุดเหล่านั้นแล้วก็ผ่านเขาเรียกว่า noise คือเสียงรบกวนนะครับแล้วก็จะได้ผลตอบแทนที่เราคาดหวังได้
เสียงรบกวน อือฮึ
ถึงแม้ว่าตอนนั้นอาจจะไม่อาจจะไม่ดีแล้วเราต้องการใช้เงินก็พยายามใช้เงินให้จำเป็นเท่านั้น
อือฮึ
แล้วเหลือไว้กับลงทุนต่อ
ค่ะ
แล้วพอผ่านไปได้มันจะดีเองครับ
วินัยสำคัญที่สุดนะคะลงทุนต่อเนื่องนะคะสำหรับใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนน่าจะตอบโจทย์เพราะเรามีเงินเดือนที่เป็นรายได้ประจำอยู่แล้วด้วยนะคะห้าพันบาทก็มี
ใช่ครับครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
สิบ ล้านบาทได้ในระยะเวลา สามสิบ ปี ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งถือว่าไม่น้อยนะคะ แต่ว่าก็มีกองทุนของบลจ.ธนชาต สิบสาม กองทุนรวมด้วยกันนะคะ
ครับ
ใครสนใจก็ลองสอบถามทางบลจ.ธนชาตหรือว่าธนาคารธนชาตทุกสาขาได้ด้วยเช่นกัน
ครับ
แต่สิ่งสำคัญคือต้องเริ่มต้นลงทุนแล้วก็อย่าขาดการลงทุนไม่ว่าจะเป็นช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตนะคะ เพราะว่าการที่เราให้เงินทำงานไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้เรา บรรลุเป้าหมายความสำเร็จทางด้านการเงินได้ในท้ายที่สุดค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ
ครับ
แต่ใครมีคำถามอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ที่คิดอยู่สงสัยมานาน เขียนเข้ามาได้เลยนะคะ ใน Facebook คิดได้ ก็รวยได้ และเราจะแปลงความคิดของคุณให้เป็นความจริง วันนี้เราสองคนลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ